ขอบคุณนะคะโนแพททุกคนนะคะณปภาคินทุกคนนะคะ ก็ ดีใจปลื้มใจนะคะ ที่อยู่ข้างๆกันนะคะ อยากอยู่อย่างนี้ไปตลอดตลอดไป อยากให้แบบเป็นกำลังใจให้กันและกันแบบนี้ เราจะผ่านอะไรหลายๆอย่างไปด้วยกันเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ร้องเพลงเดียวกับ คุณโตโน่เลยนะฮะ
ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว แม้เธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้
เขามีสิทธิ์เลือกครับ คนแบบแพทไม่จำเป็นต้องรอใครครับ แล้ว แล้วคนที่เข้ามาในชีวิตแพทก็เป็นคนดี เราสิต้องดีใจกับเขา ไม่ใช่ว่าเราจะต้องมา ตั้งกลุ่มตั้งก๊วนบ้านนู้นบ้านนี้เอามาทะเลาะกัน มันไม่ใช่นะครับ แบบนี้เนี่ยเราควรจะให้กำลังใจเขา ควรจะส่งเสริมให้เขามีความสุข ให้เขามีความรักที่ดี
ถ้ามีตัวจริงเราจะออกมาพูดเลยใช่ไหม
พูด ถ้าผมรักเขาเขารักผม ผมมั่นใจผมพูด ผมอยากแต่งงานตอนสามสิบสอง
จากปีสองร้อยหกสิบไปสองปีครึ่งแล้วตรงนั้นแพทก็อายุประมาณสามสิบ
อืม
นิดนิดสามสิบ
อืม
สามสิบสองค่ะย่างสามสิบสาม
เออ นั่นแหละเป็นจุดที่เปลี่ยน
เออค่อยมีผัว
ดีๆและมั่นคง
ผมอยากมีลูกไม่เกินสามสี่อะไรเงี้ยครับ อืม ว่างไหมล่ะ
แพทอยากมีน้องตอนสามสิบสี่
อืม
สามสิบห้าคือคิดว่าจะมีน้องแต่ยังหาพ่อพันธุ์ไม่ได้เลยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากได้แค่คนที่เข้าใจเราเพราะเพราะแพทรู้สึกว่าแพททำงานเนี่ยแพทสามารถหาเงินได้
อ๋อ
อืม
และแพทก็ไม่คาดหวังว่าจะต้องให้ผู้ชายมาดูแลเราเราอยากได้แค่ความรักจริงๆอะความรักที่จะอยู่กันไปแบบประคับประคองกันไปในวันที่เราล้มเราอยากเป็นคนธรรมดาที่เรามีกำลังใจที่อยู่ข้างๆเราที่เราหันไปแล้วเราเจอตลอด
อืม อืม
ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหนเราเราอยากได้แค่นั้นจริงๆทีนี้พอเราลดมาตรฐานเราอยากได้แค่นี้เราไม่มีสเปคความรวยความจนละมันก็เลยกลายเป็นว่าใครก็ได้ที่ที่จริงใจกับเรา
อืม
เอาไงกันดีละกับหัวใจเอาไงกันดีละกับ เธอทำให้ใจมันต้องเจ็บหนักแพ้เต็มเต็ม
อันนี้อันนี้เป็นใครยังไง
แฟนแพทค่ะ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วชื่ออะไรครับ
โอ้ปฏิเสธน่าเกลียดมากเลยโอ้ปฏิเสธน่าเกลียดมากเลย
แล้วมารู้จักกับแพทได้ยังไง
สมัยยังแว้นแว้นแรกๆอยู่
สมัยยังแว้นแว้นแรกๆอยู่
คุณรู้จักกันซีกันมาก
มากสิ มากมาก
อย่าปีนสิ
มาก
อย่าปีนสิ
เฮ้ย
คนอื่นชอบมาเข้าใจผิดนะ
ว่าเราไม่ไม่ไม่เราเป็นเพื่อนกันมาเจ็ดปี
เจ็ดปี
ไม่เป็นไม่เป็นแฟนเราจะไม่เป็นแฟนกันเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแบบนี้
ใช่ไหมจ๊ะจริงเราเป็นเพื่อนกันนะ
จริงเราเป็นเพื่อนกันนะ
ผิดกันหมด
ไม่รักค่ะเราจะไม่รักกัน เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันโตโน่อยู่ในใจเสมอไม่ต้องห่วงโตโน่อยู่ในใจเสมอไม่ต้องห่วง
เจ็บและช้ำมากี่ครั้ง พลาดและพลั้งมากี่หน หากจะเป็นแพทอีกสักคน
แอบรักเธอ เก็บงำความลับนั้นอยู่ภายใน ก็ไม่เคยเปิดเผยไป ด้วยกลัวจะเสียใจและเสียเธอ ปิดบังอยู่ตั้งนานและมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิท ยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป หากเป็นใคร ไม่ใช่เธอ สักวันอาจให้รู้อาจบอกไป แต่เป็นเธอ ที่คุ้นเคย ก็เลยต้องยับยั้งคอยชั่งใจ ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์ บอกไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ
จบไปแล้วนะคะกับเพลงเพื่อนสนิท cover by มุก บี Elegance
โทรมาแล้วฮะโทรมาแล้วนะฮะโทรมานะฮะ สวัสดีครับคุณไนท์ตื่นไนท์ครับนันเน็กรับสายครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลนี่เบอร์ใครครับ
โตโน่
ฮัลโหล
คุณกำลังออกรายการสดอยู่ผมนันเน็กฮะและข้างๆผมคือแพท ณปภา
เอาเหรอ ก็
โตโน่
พี่ท้าผมไม่เหรอพี่บอกว่าถ้าผมดูอยู่ใช่ป่ะให้ผมโทรเข้ามา
อ่า โอเค
ผมก็โทรเข้ามา
โอเคดีมากคุณแมนมากโตโน่ผมไม่กับความแมนด้วย
บอก นั่นบอกเขาเขาได้ยินบอกบอกว่าอย่าอย่าเก่งแต่เฉพาะกับหน้ากล้อง
ใช่ครับ อ๋อโตโน่บอกว่าอย่าเก่งแต่เฉพาะกับหน้ากล้องฮะ หมายหมายความว่าไงฮะหลังกล้องไม่เก่งเลยฮะ
โอ้อ่อนมาก
อ่าโอเค
หน้ากล้องเนี่ยทำเป็นซ่า
อ่าหยุดแดกดันกันแล้วถามคำถามได้แล้วฮะ
ใจเย็นๆนะแกพูดจาดีๆกับคุณโตโน่ภาคินด้วยค่ะ
โตโตโน่ใช้สิทธิ์ของคุณเลยฮะถามหนึ่งคำถามเกี่ยวกับสาวสวยคนนี้
คุณอยากจะถามอะไรคะคุณคู่จิ้น
อ๋อผมถามอะไรก็ได้ใช่ไหมผมถามอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ฮะถามอะไรก็ได้ฮะ
ถามอะไรก็ได้ค่ะตอบหมดทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของเรา
เนี่ย วันเนี้ย เป็นครั้งแรกที่ผมได้ไปร่วมงานกับช่องสามช่องสามเป็นบ้านผมใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
คุณได้เชียร์ผมเตะบอลไหมอันเนี้ยผมอยากรู้
คุณได้เชียร์ผมเตะบอลไหมอยากรู้แค่นี้แหละ
เชียร์คุณตลอดครับ
ผมเชียร์คุณตลอด
คุณยิงเข้าลูกหนึ่งแล้วคุณก็ยิงลูกโทษเข้าอีกลูกหนึ่งใช่ไหมครับคุณภาคิน
โอเคผมชื่นใจละโอเคผมชื่นใจละ
วิ่งเพื่อนตีเสมอโตโน่วิ่งเข้ายิงโอ้โห
โอเคผมชื่นใจละ
ชัดมากครับทำให้สีเขียวรอดจากการพ่ายแพ้อย่างหวุดหวิดเสมอกัน
หลงทางยังต้องใช้แผนที่ แต่ถ้าหลงรักพี่จะต้องทำยังไงกัน
นะครับทำไมผมไม่ยื่นโทรศัพท์เข้าสองคน